หัวหิน 3 วัน 2 คืน กินจนตัวแตก
Welcome to Knya Channel.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่Knya Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปหัวหินนะคะ กับแก๊งเดิมเลยก็คือแก๊งที่จะมีคุณมอส CLC นะคะ แล้วก็คุณพลอยวาสิกาบูค่ะ plan ของเรานะคะ 3 วัน 2 คืน plan นี้ส่วนใหญ่จะเป็นแบบของกินทั้งนั้นเลยนะทุกคน แล้วก็จะมีแบบไปคาเฟ่ไปถ่ายรูป แล้วก็มีแบบไปพวกธรรมชาติอะไรอย่างงี้ด้วย เดี๋ยวรอดูว่าเราอ่ะจะไปเก็บ plan ที่เราตั้งไว้ได้เยอะน้อยแค่ไหนนะคะ
Knya Channel.
กำลังจะไปแวะที่ร้านอาหารที่ชื่อว่าสวนอาหารเพื่อน แล้วร้านอาหารน้ำไม่ท่วมเหรอวะ
นี่ไงน้ำท่วม
<laughs> น้ำท่วม ก็หาที่จอดรถอยู่นะคะ ตอนนี้แล้วก็ถ้าเกิดเข้าไปแล้วเราจะไปกินอะไรก็เดี๋ยวไปดูกันนะ
อืม ฮือไปแล้วอ่ะไม่รู้อร่อยไหมฮือไปแล้วอ่ะฮือไปแล้วอ่ะ
จืด
จืดใช่ไหม
เป็นไง
ร้อน
อร่อยแหละ
ตามหน้าตานะ
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
ชอบเลย ดีปะ
เยี่ยม
เยี่ยมเนาะ อันนี้ดี
ไม่เชื่อพี่เงาครับ
เอาดิ
ดีสุดเลย อืม
Knya Channel.
น้ำอร่อยไหมคะ มึงจริงใจไหมเนี่ย อร่อย อร่อย <laughs> น้ำอร่อย
อร่อย
คนเดี๋ยวจะลองไปหามุมถ่ายรูป ทีเนี้ยข้างนอกอะแสงแดดมันกำลังเยอะอยู่ ก็จะลองไปดูว่ามีมุมถ่ายรูปมุมไหนบ้าง มาคาเฟ่ก็ต้องถ่ายรูปอะเนาะ เมื่อกี้นะคะได้รูปไปแล้วก็คือแบบสู้ชีวิตสุดๆ ร้อนมากๆ แล้วก็อันนี้ก็กำลังเดินไปชายหาดกันนะคะ ไม่เห็นไอ้เงา
ใช่ <chuckles>
แค่มีเธอข้างๆในท้องคืนแค่มอง ท้องฟ้าไปเดินเตะคืนทะเลด้วยเรียบร้อยไปแล้วนะคะ ทุกคนกับคาเฟ่แรกของเราที่มีชื่อว่าบอนนี่คาเฟ่นะคะ ก็จะเห็นว่าเอ้ยมุมถ่ายรูปเยอะมากเลยนะ แล้วก็วันนี้ต่อให้มันจะเป็นวันที่แบบเป็นวันหยุดยาวนะคะ ก็คนเยอะไหมมันก็เยอะแต่ว่าเรียกว่าอะไรไม่ได้อึดอัดมาก แล้วก็ยังมีที่ให้ถ่ายรูปมี space ให้ถ่ายรูป แล้วก็ต่อไปที่เราจะไปกันก็คือเราจะเข้าที่พักของเราแล้ว ซึ่งที่พักของเราเนี่ยก็คือชื่อว่านัทวันนะคะ เป็นรีสอร์ทเล็กๆ ที่อยู่ในบ้านของเจ้าของบ้านอีกทีนะคะ ก็คือคุณป้ากับคุณลุง คือที่พักอันเนี้ยเอยเคยมาเมื่อประมาณ 4 ปีที่แล้ว 3 ปี 4 ปีที่แล้วนะคะ มากับมอนเนี่ยแหละ แล้วก็ทีเนี้ยรอบนี้มาเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากพักที่เดิม เพราะว่ามันถูกด้วยแล้วก็ 4 ปีที่แล้วจำได้ว่ามันดีมากเลยแล้วเราก็แบบชอบมากนะคะ ก็เลยจะมาดูเดี๋ยวพาไปดูกันว่า 4 ปีผ่านมาแล้วเนี่ยมันยังดีเหมือนเดิมไหมนะคะ คืนหนึ่งแค่แบบ 600 บาทเองนอนได้ 2 คนถ้าเกิดแบบเตียงเสริมเพิ่มแค่ 200 อย่างเงี้ยก็คือโอเคชอบมากเลยก็เดี๋ยวลองไปดูกันนะตอนถึงว่ามันจะยังสภาพเหมือนเดิมไหมแล้วก็ดีเหมือนเดิมไหมนะคะ ทุกคน
Knya Channel
นี่นะคะเราก็เข้าที่พักและเก็บของไปแล้วนะคะ ต่อไปเนี่ยก็คือ เราจะไปกินข้าวกันที่ร้านที่ชื่อว่าธัญญานะคะ เป็นร้านของเชฟต่ายค่ะ อันนี้คือจองล่วงหน้าไปประมาณ ครึ่งเดือนไม่ถึงเดือนนะครึ่งเดือนก็สามารถจองได้นะคะ เดี๋ยวลองไปดูกันว่าพอถึงร้านแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เราจองไว้ตอน 5 โมงเย็นค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกันแล้วนะคะ ก็ได้มุมดีมากๆเลยทุกคน เดี๋ยวให้ดูโต๊ะนะ ถามจริง นั่งกัน3 คน <laughs> นึกว่ามาทั้งบ้านนะ เดี๋ยวอาหารมาแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูกันนะคะ ทุกคนก็จะเบาๆหน่อยนึงไม่อยากรบกวนโต๊ะอื่นนะคะ น่ารักไม่ไหว จกจกไปเลยทุกคนนะคะ ใบเหลียงผัดไข่นะคะ อันนี้เป็น ปลาหมึกอะไรนะ
ปลาหมึกพริกเกลือ
ปลาหมึกทอดกระเทียมปลาหมึกทอดพริกเกลือนะคะ อันนี้เป็น แกงเขียวหวานเนื้อ แล้วก็น้ำพริกมะขามนะคะ ทุกคนวันนี้เรามากัน ร่วม10ชีวิตนะคะ อันนี้เป็นของหวานของเรานะคะ ก็คือส้มฉุน สดชื่น อืม
มึงกินอะไรไปเมื่อกี้
ลำไย มีลำไยเย็นกันนะ แต่มันได้กลิ่นกระเทียมเจียวแบบ หอมเดียว เปรี้ยวดิ ส้มเปรี้ยวดิ
Knya Channel
ตอนนี้ก็เรากำลังเดินไปตลาดโต้รุ่งกันนะคะทุกคน คือมันไม่มีที่จอดรถใช่ป่ะ เราก็เลยต้องไปจอดไกลหน่อย แล้วก็เดินแบบนานหน่อยนะคะ เดี๋ยวลองไปดูว่าในตลาดมีอะไรน่าสนใจแล้วก็แบบอะไรน่ากินบ้าง กินมาแล้วด้วยนะ <laughs> กินมาอิ่มกันแล้วด้วยนะ ก็ยังจะไปหาอะไรกินกันต่อทุกคน คนเยอะมากทุกคน รู้จักกับลอจีปะเอ้ยแต่มีคนบอกบ้าบิ่นอันนี้อร่อย ป้า เราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้มันก็จะเป็นแบบปิ้งช้อปปิ้งหน่อยนะทุกคน เนี่ยมันก็จะเป็นแบบคนไม่ค่อยเยอะ แต่จะลองเดินดูว่ามีอะไรกินได้บ้างนะ เพราะว่าเป้าหมายของเราวันนี้คือไม่ใช่ของแบบซื้อของทั่วไปอะเป้าหมายของเราคือของกินนะคะทุกคน ของกินเท่านั้น จะมาดูของกิน ใช่ ของกินแหละ จังหวะนี้กระดาษซับมันต้องเข้าแล้ว เช็ดกันเป็นทางค่ะ คอนเซปต์ของเราคือ ผู้ชายซื้อของผู้หญิงยืนรอ
จ่ายได้นะครับ
มันแบบ หอมหอมไม่ไหม้แล้วก็แบบ หวานหวาน อร่อยนะ ลองกิน อันนี้จำได้ว่ามันเคยเป็นเจ้าที่แบบ ตอนมาเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วอ่ะ คือมันอร่อยมากแล้วก็ชอบมาก อ๋อ อืม
ไม่อร่อย
อืม เหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมนี่พี่เงาให้พี่เงา
มันแบบ ไม่อ่ะ มึงกินแบบไม่มีน้ำจิ้มไปก่อน มะเร็งไม่ถามหาหรอกวันเดียวเอง มันนิ่มๆอ่ะ
<laughs> ก็ต้องกินน้ำจิ้มไปเลย
อืมถือเองด้วย เหมือนกินนี้เลยคือดี
Knya Channel
สวัสดีวันที่2นะคะทุกคน เหมือนไม่ได้มากับพวกกู เหมือนจิตหลุดไปแล้ว เหมือนเดิมนะคะวันนี้นะตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงเช้านะคะ วันนี้นะคะเราจะไปกินข้าวเช้ากันที่ร้านฟ้ามุยแล้วก็วันนี้อ่ะนอกจากจะไปฟ้ามุยแล้วเราก็จะมีไปคาเฟ่อีก2ที่แล้วก็มีไปวนอุทยานด้วยนะทุกคน ก็เดี๋ยวรอไปดูกันว่าเราจะเก็บหมดทุกที่ไหมนะคะวันนี้ คิดว่าคนเยอะปะ ตอนนี้เรามาอยู่ในร้านฟ้ามุ้ยกันแล้วนะคะทุกคน คอนเซปต์เดิมเลยคือมา3คนแต่ว่าโต๊ะเหมือนนั่งกัน10คนนะคะ บรรยากาศดีมากเลยทุกคนลองดู คือวันนี้โชคดีมากเลยอะที่แบบเราเลือกมานะเราตอนแรกเราคิดว่ามันเป็นวันหยุดยาว คิดว่าแบบคนจะเยอะ ดีจังเลยที่เรามาแล้วแบบเราได้นั่งริมด้วยแล้วก็แบบคนไม่เยอะด้วยมีแค่2โต๊ะนะคะมีอีกโต๊ะหนึ่งกับโต๊ะเราแต่ที่แบบไม่โอเคก็คือมันไม่มีเมนูหอยเลยสักอย่างนะคะเพราะหอยยังไม่มามันมาเช้าไปหอยยังไม่มาส่งนะคะ ก็ที่เราสั่งไปอะมี4อย่าง เดี๋ยวรอดูว่าตอนอาหารมาเสิร์ฟจะน่ากินขนาดไหนแล้วก็จะอร่อยจริงไหมนะ อันนี้เป็นแบบที่เอยไม่ได้ชอบคือเอยชอบแบบที่มันปลาหมึกผัดไข่เค็มที่มันแบบเคลือบปลาหมึกอะทุกคนไม่ใช่เป็นปลาหมึกแยกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่เป็นไรนะวันนี้เราไม่ได้มาเพื่อเมนูนี้นะคะ เมนูที่เรามาคือพริกนกนะคะ แกงพริกนก แต่ว่าเดี๋ยวลองชิมอันนี้ก่อนว่าได้ไหม อืม อืม อืม
แซ่บอีดอกปะ
เฮ้ยทุกคน แม่งมันเหมือนไม่ข้นนะดูดิ เนี่ย เนี่ยน้ำมันเหมือนไม่ข้นแต่แบบ อันนี้แหละที่ตามหา คืออันเนี้ย
ทำไมเป็นแบบนี้
ให้มันไม่เหมือนที่เราคิดไว้ไหนๆก็ไม่เหมือนแล้วเดี๋ยวลองชิมก่อนว่ามันได้ไหม แต่อันนี้คือแบบกลิ่นสมุนไพร <laughs> ของจริงเดี๋ยวลองชิมปลาหมึกนะ อันนี้คืออร่อยกว่าที่เอาไข่เค็มไปยีบางร้านอีกอะแต่ข้าวมันดูแบบคือหน้าตาอาหารพอมาเสิร์ฟคือเรารู้สึกว่าแบบเราไม่คาดหวังกับมันแล้วอะมันรู้สึกผิดหวังนะแต่แบบรสชาติมันโอเคนะ เหมือนข้าวอย่างเงี้ยที่เราคิดไว้คือมันเหมือนข้าวตามโรงแรมที่มันจะต้องเป็นเม็ดร่วนๆแล้วก็แบบแห้งๆอะแต่อันเนี้ยมันคือข้าวที่แม่ทำให้กินนะทุกคนข้าวผัดแฉะๆแต่แบบไม่เค็มอันเนี้ยคือรสไม่จัดคือเหมาะกับการเอามากินกับข้าวดีแล้วที่รสไม่จัดเพราะว่าถ้ารสจัดเราก็จะแบบกินกับข้าวไม่ได้นะคะทุกคน
อร่อยสัส
อร่อย คือแบบสีมันดูเหมือนจะแบบสีมันดูเหมือนมันไม่ไอเนี้ยแต่แบบพอกินเข้าไปแล้วแบบเฮ้ยได้เหรอวะอย่างเงี้ย ไอ้มอสชอบเลยอย่างเงี้ย มันแทรกมันนิดๆอ่ะ เนี่ย ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เลยค่ะ มันดูไม่ข้นเหมือนที่เราดูเมื่อวานเนาะที่ดู YouTube มาเมื่อวานคือดูมาด้วยนะเพราะว่าแบบเลือกร้านว่าจะกินร้านไหนเดี๋ยวลองโอ้โห ป้าติดหวานเหมือนกันนะเอาจริงป้าเขาจะเอาแบบเปรี้ยวเผ็ดหวานอะ เนื้อปลาก็แบบไม่คาวเนื้อปลาสด พามุ้ยคืออร่อยมากทุกคนกินเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเดินตามทางไปกินข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ อ๋อ
ไม่ค่อยมีแล้วลูก
ไม่ค่อยหวาน
ไม่เป็นไรค่ะ
ได้เนาะ
หนูชอบไม่ค่อยหวานมาก
เลยโอ้
ใช่
ครับชอบกินกับข้าวเหนียว
นักปอกมือฉมัง
ไม่ได้กลับกรุงเทพนะ จดไว้จดไว้
วันนี้
คือสามารถโทรมาหาคุณลุงคุณป้านะคะเราสั่งได้ด้วย
พรุ่งนี้
เลิศ
15
เลิศ
Knya Channel
น้ำกะทิต้องราดบนข้าวเหนียว
ไม่พูดเยอะ
เจ็บคอ
ขนาดนั้นเลย
ใช่ไหม
ข้าวเหนียวมูน เรียบ
แล้วบอกว่าขนาดนั้นเลยไม่พูดอะไรเลยอ่ะ
โทรสั่งคุณลุงเขาเลยดีกว่า
ม่วงมันแบบ มันเปรี้ยวแล้วมันเข้ากับไอ้เนี่ยที่หวานอ่ะ ดีแล้วที่เรามาช่วงเปรี้ยวอ่ะเพราะถ้าหวานนะกูตัดขาแน่
Knya Channel
อันนี้น้องเขามารับแล้วนะคะ ค่ะ
Knya Channel
ตอนนี้เราอยู่ที่วนอุทยานปรานบุรีแล้วนะคะทุกคน enjoy สุดๆวันนี้สวยนะเธอสวยนะไปถ่ายรูปดิไปยืนเป็นพระเอกของเรื่องเลยนะคนข้างหน้าน่ะเป็นพระเอกไง จ๋า นี่ไง มีแต่จ๋า
Knya Channel
โต๊ะไหนนะ
สามขั้นได้ครับผมตรงนั้นได้ป่ะ
ได้อยู่นะ
ไป
ร้านคือชิลมากทุกคน กล้องมันจะ แปลกๆสั่นๆเลยนะ
Knya Channel.
<laughs> กลับมาแล้วค่ะทุกคน เมื่อกี้ SD card ของเราเต็มนะคะ เราก็เลยทำการแวะห้างแล้วก็ซื้อ SD card เพิ่มนะคะ เรากำลังจะไปกันที่ชิคาด้านะคะณเวลา 17 นาฬิกาไม่รู้ว่าตลาดเปิดหรือยังนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าที่ชิคาด้าวันนี้มันมีอะไรบ้างนะ เวลาประมาณ 17 นาฬิกา แล้วก็ถ้าเราไปชิคาด้าเสร็จแล้วเนี่ย เรามีแผนว่าเราอยากจะไปกิน มันคืออะไรแจ่วฮ้อนหน้าที่พักนะคะ มันดูแบบป๊อปมากแจ่วฮ้อนของเรา เดี๋ยวไปดูแจ่วฮ้อนป๊อปๆของเราเลย
ที่จอดรถฟรีกันเหรอ
ทำไมตอนที่เรามาตอนนั้นมันดูแบบไม่ป๊อปขนาดนี้
4 ปีที่แล้ว
เออ เขาก็มีงานแบบศิลปงศิลปะตรงนี้ โชว์ ทางเดิน โอ้ ป๊อปไหมคะ <laughs> เอาอะไรมาป๊อปตั้งแต่เดินเข้ามากูยังไม่เห็นอะไรป๊อปเลย เนื่องจากเมื่อกี้เราเข้าไปเดินชิคาร่ามาแล้วเรารู้สึกว่ามันเฉยๆมากเลย เพราะเราก็เคยมาเดินก็เลยเดินตามทางออกมาจากทางออกอ่ะแล้วก็มันจะเป็นทางที่แบบเอาไว้เดินไปชายหาด เขาก็ดูเดินไปกันเยอะกันแยะอยู่หรอก โอ้เป็นทางลงไปเลยอ่ะ คุณการเขาเล่นเจสซีนะคะ
Knya Channel.
ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินไปกินข้าวเย็นนั่นก็คือจิ้มจุ่มของเรานั่นเอง ถึงร้านแล้ว ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการสั่งนะคะ ทุกคน คือทุกอย่างอร่อยหมดเลย อร่อยกว่าฟ้ามุ้ยเมื่อเช้าที่เราไปอ่ะ บอกพิกัดนะทุกคน มันคือร้านแบบจิ้มจุ่มเล็กๆ อยู่ตรงคลองชลประทานนะสะพาน7อยู่ใกล้ๆที่พักก็คือณัฐวรรณบ้านณัฐวรรณที่เราพัก เราก็เดินมากินคือสรุปทริปนี้ทุกคนต้องมากินที่นี่อร่อย อร่อยจริง อร่อยจนถึงขั้นอะไร สั่งลาบอีกหนึ่งอัน แล้วก็จะสั่งเบียร์แล้วนะคะ แต่สรุปคืออาหารอร่อยจนนั่นแบบเนี่ยเบียร์มันต้องที่นี่แล้ว
Knya Channel.
Good morning เช้าวันที่ 3 เวลา จะ 10 โมงแล้วนะคะ Morning มากๆ อันนี้เป็นวันที่เราจะกลับกันแล้วนะคะ
เช้านี้คุณตื่นหรือยัง
แต่ว่าเราจะไปแวะกินข้าวเช้ากันที่ซอย 55 ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปแวะที่อัมพวานะคะ ก็จะไปเดินตลาดอัมพวา แล้วก็จะไปคาเฟ่แถวอัมพวานะคะ เจ๊กเปีย ข้าวขาหมู ลองกินดิ เป็นไง หวานยันยอดเลยไหม
ธรรมดา
อ๋อ ธรรมดาเหรอ <laughs> เลยใช่ ขนาดดูดที่ตูดนะ ก็ยังไม่ค่อยเข้ม อันนั้นแหละ ขนมครกอร่อยไหมคะ อร่อย อันนี้มันเหมือนกินเหมือนเย็นตาโฟแบบ ตอนเด็กๆที่กินที่โรงเรียนอะแต่จริงกินไปแล้วแหละ หา หมมครกอร่อยได้ซื้อไก่ทอดหาดใหญ่มา เหนียวจ้ะ แต่ชอบกินอกที่มันเหนียวเหนียวเยอะ กินอันนี้ อันนี้เป็นหนังเขาทอดแบบ หนังแห้งมากอะทุกคน กรอบดี หมดไปแล้วบ้างน่ะ อร่อยไหมคะ <laughs> เมื่อกี้เราลงไป แวะข้าวเหนียวมะม่วงร้านเดิมคือซื้อมากินกันอีกนะคะ
ร้านเดิม
อีกหนึ่งชุดแล้วก็ คุณตาคุณยายนะ ขายสังขยาคือขายแบบ กูต้องกินให้ได้ อร่อยมากนะลูกร้านนี้ทำน้อยมากทำ50-60ถ้วย ทำน้อยมาก <laughs> ก็เยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็ร้านเจ๊กเปียะเมื่อกี้นะคะ คือรู้สึกว่าถ้าไปอ่ะให้สั่งพวกเกี่ยวกับต้มๆอย่างเช่นแบบต้มเลือดหมูข้าวเย็นตาโฟอะไรเงี้ย แต่ว่าข้าวขาหมูอะไรเงี้ยคือ เอ้ยว่ามัน
หมูกรอบเพราะว่าอร่อยแต่มันไม่กรอบ
คือ
มันมีรสชาติมันมีรสชาติ
รสชาติมันอร่อยแต่วัตถุดิบมันดูไม่ดีอ่ะ ก็เลยแบบ มันดูไม่อร่อย มันไม่อร่อยแบบดีอ่ะ
ต้มเลือดหมูอะดูดีต้มเลือดหมูดูดี
แต่แบบต้มเลือดหมูแบบมันไม่คาวแล้วมันก็
วัตถุดิบดี
อร่อยวัตถุดิบดีสะอาดใช่
สะอาด
ส่วนเย็นตาโฟก็คือแบบเหมือนเย็นตาโฟตอนเด็กๆที่เรากินนะทุกคน ก็รู้สึกดีโอเค ก็มากินได้แต่ว่าก็เลือกกินหน่อยอะไรเงี้ย แต่ถ้าอยากมาลองจริงๆก็ ก็ลองไอ้ที่บอกว่าไม่อร่อยก็ได้วันหนึ่งมันอาจจะอร่อยวัตถุดิบมันอาจจะดีเราก็ได้นะทุกคน ต้องขึ้นปกคลิปใหม่แล้วว่าหัวหิน3วัน2คืน กินจนตัวแตก ไม่ใช่หัวหิน3วัน2คืนค่ะทริปคาเฟ่จุกๆไม่ใช่หรอ
Knya Channel.
50 บาทนะครับไปไหว้พระจาก5วัดนะครับ ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ
เหรอ
หมายถึงว่าที่เรากินอะไม่ได้อยู่ตรงนี้แต่ จำไม่ได้ว่าเขาย้ายเปล่าไม่รู้ว่าเขาย้าย
อ๋อไม่ ยังไม่ท่วมแต่ใกล้ละ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำตกกะลานะคะพอดีว่าพออยากกินเราก็เลยแวะนะ เส้นหน้าอร่อยนะเส้นผ่านแล้วหมายถึงหน้าตานะ มีเหลืองอร่อยนะ มะพร้าว20 บาท